เชลซี
รู้จักกัน
นักฟุตบอล
รู้จักกัน
เขาบินกันมาทั้งทีมแต่ไอ้นี่บินมาก่อน
บินมาก่อนเพราะรู้จักกัน
เพื่อจะบอกรายการเรา
เลยเชิญมาออกรายการเราและเขาเต็มใจ
เฮ้ย
ถ้าไม่ใช่ตัวจริง
พี่ป๋อง
ฟ้าผ่าตายเลยนะ
ผ่าบ้านพี่ป๋องไม่เลยอย่างนี้เลย
เอาอย่างนี้ถ้าไม่ได้ตัวจริงคอนโดโดนแบงค์ยึดนะ
เออ
ไม่ต้องหรอกเร็วๆนี้แหละ
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
พี่ไม่เล่นด้วยคือถ้า
ถ้ามันจริงล่ะถ้ามันจริงอ่ะให้หนูร่ำรวยไหมล่ะ
เอาถ้ามันจริงอ่ะพี่ไหว้เลยอ่ะพี่ไหว้ถ้ามันจริงอ่ะพี่ไหว้
ถ้ามันจริงพี่ไหว้หนูเลยนะ
แต่ถ้าไม่จริงคอนโดโดนแบงค์ยึดนะ
แต่ถ้าไม่ ไม่
ถ้าไม่จริง
ถ้าไม่จริงก็ผ่านไปถ้าไม่จริงก็ผ่านไปก็คือผ่านไปแต่ถ้ามันจริงให้หนูร่ำรวยไหมล่ะ เราต้อนรับเขาเพราะเขายืนอยู่นานแล้วเขาจะไม่เข้าใจภาษาไทย Please welcome Mr. Michel Essien
เฮ้ย
เฮ้ย
เอเซียง
Essien come on honey honey Essien
เอเซียง
โอ้เรื่องฮันนี่ด้วยอ่ะ
เอเซียง
honey Essien
เอเซียง
เอเซียงมารายการเราเหรอ
อีเซียง
เอเซียง
ไอ้เหี้ย
Hi everybody. Hi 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 hi
Hey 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 hey
hi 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 hi.
Hello.
Yeah, yeah.
Speak เอเซียง
อะไรอะ
เข็มขัดกู
อะไร อะไรจับมือไม่ชอบโอ้โหเดี๋ยว
Speak ได้เดี๋ยวจะเป็นล่าม ให้
Yeah, I can speak Africa and English นิดหน่อย Thai no no.
อ๋อ
อ๋อไทยโนโนอ๋อ
เขาจะพูดภาษาแอฟริกันนะ คะเพราะว่าเขา
Yeah, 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 yeah. Hi, give it to him.
สวัสดีค่ะพี่ป๋อง
เมื่อกี้นายฮิมนะ
พี่ป๋อง
ภาษาเขา
ภาษาเขา
อ๋อนายฮิมแล้วว่าป๋อง
Africa
ป๋อง
Africa นับด้วย
อ๋อ
อะไรวะ
สวัสดีแจ็คใหญ่หน้าปรุปรุไปนะช่วงนี้
อ๋อเหรอ
Yeah, yeah, yeah.
เรียนเนี่ยนะเรียนเนี่ยนะ
ทำไมเขาถึงบินมาก่อนถามว่าที่ทำไมเขาคนอื่นเขาจะไม่บินมาทำไมเขาถึงบินมาก่อน
ค่ะ สมบัติตรามตุนตรกบรีตรี
สมบัยมันออกเวียดนามเขมรนะพี่จำไม่ผิดเนี่ย
แอฟริกันพี่เคยไปแอฟริกันเหรอ
ไม่เคย
ไม่เคยอ่ะ
ตุ่มโบตุ่มโบตุ่มโบที่ตีกลองกับเขามาแล้ว
เอาถามดิ
อยู่กี่ตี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 แบบปี้ตุ่มปี้ตุ่ม
I ก็ไปตรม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 
ไอ้ตรมจำนี่คืออะไรตรมจำตรมจำ
อิสระตรมตรมอิสระตรมตรม
บินมาก่อน มาก่อนอยากจะให้ที่นี่คึกคักตรึงตึงตึง
อ๋อ
Yeah, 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 yeah.
มา แบบว่าให้คึกเขิมก่อนเรียกน้ำย่อ ย
Yeah, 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 yeah.
แล้วมาเมืองไทยนี่เขาอยากจะไปเที่ยวที่ไหนลองถามมาดิ
yeah You go to Thailand University แป๊มแป๊ม yeah
I want to pump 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 the pump.
อะไรเดี๋ยวไอ้ปั๊มนี่จะไปแวะเติมน้ำมันกันเหรอ
It's a pump pump. It's a hip hop hip hop hip hop. Yeah, yeah.
เอาเต้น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 
Yeah, yeah,
อ๋อ
พับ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 
yeah, yeah. No,
อยากจะไปผับ
อ๋อ
no, no pump pump.
ฮิปฮอป
No pump pump.
ไม่ได้ปั๊มน้ำมัน
อ๋อไม่ตอนนั้น
No pump pump.
อ๋อ
No, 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 no.
อ๋อ no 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 ปั๊มปั๊ม ปั๊ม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 โอ้ยนี่คุ้มอ่ะ
อ๋ออยากจะไปเต้น
อยากจะไปเต้นฮิ
รำ
Yeah, yeah, yeah.
ปฮอปเพราะเขาชอบเต้น
I can speak Thai นิดหน่อย You can speak Thai for me, you know?
อ๋อ
เขาพูดไทยได้นิด
You know?
หน่อย
Yeah, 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 yeah.
อ๋อเหรอ
ไม่ถ้าแย่ก็ไม่ต้องมาก็ได้นะ
ไม่สบายหรือไงหรือป่วยหรือ
เนี่ย
Speak ไทยได้
speak ไทย ได้
You can speak Thai
นี่เขา
yeah.
หล่อมากนะคนนี้นะเขาถือว่าหล่อมากแอฟริกันอ่ะเชิญพูดไทย
อ๋อเหรอ
I หน้าตาอย่างนี้นะ
เออ
มีแฟนเป็นพันพัน
โอ้ยเป็นพันๆคนเลยเหรอคะ
1,800 1,500 1,700บ้าง บางที 2,000 แต่
เออ
I ไม่มีตังค์ ต่อเด็กเหลือ1,800เด็กถีบเลย
แต่ก่อนดั้งโด่งมาก
ธรรมดา I ดังโดง
เออ
วันนั้นมี
เออ
1,800เด็กบอก 2,000ป้าป้าป้า
เออ นี่เลย
นี่เลย
นี่เลยหักเลย
ธรรมดา I ดังโดงตอนนี้เป็น I ดังแมบ
อ๋อ อ๋อดังแมบเลยอ๋อ
ดังแมบดังแมบ
มีแฟนเป็นร้อยร้อย
เฮ้ย
100 คนเหรอ
วงเวียน22หลักร้อยทั้งนั้น
หลักร้อยหลักร้อยผมบางวันหลักสิบด้วย
โอ้ยถ้าฝนตกทิฟฟี่แผงหนึ่ง อ่ะเดี๋ยวจะให้คุณเอเชีย
ผมอายเขาจังเลยนี่รายการช้างโกแล้วคุณเอาใครมาเนี่ยต้นหอม
ผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผม เดี๋ยวเดี๋ยว
คุณหลอกลวงประชาชนน่ะ
เอเชีย
ผมมีจดหมายมาคือจริงๆผมมีต้นตอ
อ๋อ
คือจริงๆผมอะชื่อคมสั้น
เออ
คนอะไรชื่อคมศาสตร์
คมสันคมสัน
คนอะไรยัง ตอนห้าม
มาทำอะไรหอมหอม
จะมาเอาจดหมายมาให้ไอจะอ่านจดหมายให้ฟัง
อ๋อโอเคโอเคโอเค
เขาจะอยู่ในช่วงของคนเชิญจดหมาย
อ
ใช่
นะคะ
ืม
อ่านให้ฟังเลย
โอเคโอเค
อ่านหน้า
ชู
ผิด
ผิดได้นะ
ลิชัน
ด้านผิดด้านทางนี้ กลับ
กา
เจ้า
หัว
ปัว
ผัว
คอร์ด
ไม่
ถูกแล้ว
โอ้ยบ้า
ไกลไปโอ้ย อ่านเดี๋ยวพ่อ
ไม่ได้เป็นแม่ใคร
เออ
มาเรียกผมเป็นพ่อทำไม
อาจจะพ่ออ๋ออาจจะพ่ออาจจะพ่อ
ผมยังไม่เคยรู้จัก
อ่านเถอะพ่อไม่ได้
อ๋อ
แม่คุณ
เป็นแม่ใคร
เขาไม่ได้เป็นพ่อคุณหรือแม่คุณมี
ผมยังไม่เคยเจอแม่คุณ
อ๋อ
ทำไมคุณมาให้ผมเป็นพ่อคุณแสดงว่า
ว่าอ่ะ
ตาม นางได้ไหมผมไม่
นะ
โอเค
ขายอยู่
อ๋อเขาอันนี้ประสบอุบัติเหตุมา
ผมเจ็บเข่าอยู่
โอเคโอเคโอ้รายการอย่างนี้เนอะโอ้
สวัสดีได้กูละเสร็จกูละมึง สวัสดีครับพี่ป้องพี่ต้นหอมและแจ็ค ยาย
โอเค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 
ผมพูดไทย
โอเคพูดไทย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 
ดีกว่านะผมพูดไทยดีกว่านะ
ไม่ปรึกษาบ้านแกก็ได้เอา
เอาพูดภาษาบุรีรัมย์อ่ะ
เฮ้ย ฮอลแลนด์ดิอย่างเงี้ย ผมเกิดฮอลแลนด์นะ
เอาเกิดฮอลแลนด์เหรอ
ค่ะ
จริงๆอัมสเตอร์ดัมเนี่ยประจำเลย
ศรียาสมทรนะ
ก็ไอเนี่ย1,800ถีบดั้งผมนี่นะ
เกิดเลยคนแขกพูดกันถึง แจ้งเกิด แล้วอ่าน
ผมชื่อโกกิ
ครับ
ผมติดตามรายการช้าง Heart of Gold ทุกครั้งเลยครับ
ค่ะ
อืม
เป็นรายการที่ผมคิดว่าสาระมากๆมั่วเปล่าวะ
ถูก เอาสาระดิมีแต่มันเยอะแย
มีสาระ
ชอบดูพี่แสดงละครครับ
ะ
โอ
เหมือนละคร้สวนสัตว์ดีอ๋อไม่
อืม
ตลกดี
แต่เราต้อง
พี่ชอบแต่งตัวแยก
ยาก
แยกแยะอ่ะแปลก
แปลก
แปลก
แปลกแปลกแปลกโอ้ยต้องมาแก้ตลอดเลยเนี่ย
ที่ผมชอบก็คือพี่ทวิภาค
ทวิภพ
ทวิภพโอตาย
อะไรวะ
พี่แจ็คใหญ่เสียงดีมากๆปากจะกว้างไปหน่อยหัวล้านด้วย
โอตาย
หัวร้านไม่มีหัวร้านไม่มี
ไม่มี พี่ป๋องก็แต่งตัวใส่วิกชนะกลัวนึกว่ารายการพี่
ใช่ใช่ อ๋อขอบคุณมากขอบคุณมาก
แต่ผมว่านั้น พี่ต้นหอมสวยที่สุด
สวย
สวยสวยไม่สวย
พี่ ถูกแล้ว
ถูกแล้วอย่าเถียงเลย
พี่ป๋องครับ
ครับ
อยากสอบถามว่า พี่พอดีมีน้องที่มหาลัยผมเขาอยากมาเจอพี่ป๋องที่รายการ
ได้ดิมาดิ
3,000 นะครับไม่ใช่ จะมายืมเงินพี่ 3,000
อ๋อจะมายืมเงินพี่3,000
ไอ้ที่ลุกนี่ไม่ได้ลุกหนีนะลุกไปหยิบกระเป๋าตังค์
จะลุกไปอีกกระเป๋าตังค์แต่ขอเห็นของก่อน
ไม่ใช่มายืมเงินพี่ 3,000ก็ไอคนนี่แหละ1,800ผมนี่ไง
ไม่มีปัญหา อ๋อ โอเคโอเคขาดเหลือแล้วคุยกันได้
เพ ราะน้องๆเขาเป็นแฟนคลับพี่ป้อง
ยินดียินดียินดี
พี่แจ็คเลยครับไม่มา
ครับไม่ได้มาไม่ได้มา
ไม่มา
ฝากถามว่า แอร์ที่นั่นหนาวเลยเห็นมาที่ไรหุบปากยากเหลือเกิน
ฟันออกมา
ฟันมันยื่นนะ ฟันน้องยื่นครับ
ล้อเล่นนะครับ
ล้อเล่นอุ้ย
โอเค
พี่ต้นหอมครับ
ครับไม่ต้องถามข้ามคำถามไปก็ได้ค่ะ
ไม่รู้จะแซวอะไรดี ใจสั่นทุกทีเพราะผมกินกาแฟเยอะไปหน่อยอ้าวเกี่ยวอะไรกันวะ น้องมัวเปล่าวะสุดท้ายนี้อยากให้รายการนี้อยู่ไปนานๆไม่นานหรอกครับ
เพราะอะไร
ไม่นานไม่นานผมมาแล้วไม่นานใช่ผมดิ พรุ่งนี้ประชุมด่วนคอยดู ปลด
เฮ้ย
ปลด
มารายการต้องดีขึ้น
ปลด
ดีขึ้นสิดีขึ้นสิขยาย
ดีขึ้น
มึงถามกูสิปลดใคร
เวลา ปลดใคร
ปลดใคร
ปลด
อะไร
เล่นเองชงเองนานๆเข้ามาที
อ๋อ
รักพี่ๆทุกคนนะครับขอบคุณที่อ่านเมลฉบับนี้มากผมสัญญาว่าจะเขียนเมลมาเรื่อยๆ
ครับ
อืม
คืออย่างนี้คือผมมาเป็นแฟนเชลซี
ใช่เขาเป็นแฟนเชลซีตัวจริง
แล้วผมก็ ทำรายการนี้มาขำๆปากลายก็เลย
ใช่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 
มันอาทิตย์นี้มาใช่ไหม ก็เลยจะไปเก็บภาพมาให้
โชว์เสื้อหน่อยดิโชว์เสื้อหน่อยดิ
เฮ้ยผมแม่ง
โชว์เสื้อหน่อยดิผมเห็นเสื้อเขาสวยมาก
เน่เน่
เขาเป็นแฟนเชลซีตัวจริงนะคุณโกเนี่ย
แล้วทุกอย่างเขาเนี่ยของแท้นะคะคุณคมสันเนี่ยนะคะ
ใช่ใช่ใช่ นี่
เนี่ย
ไม่เจ็บไม่เจ็บจริงๆนี่
ไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บ
เขาแข็งแรง
ไม่เจ็บ
เขาแข็งแรงจริง
ไม่เจ็บไม่เจ็บอ่ะจริง
ต้นหอมครับผมเจ็บครับ
2,000กูก็ไม่ต่ำกว่า 2,000
มี1,800พี่ปองครับ3,000
1,800
เดี๋ยวคืนได้อยู่ตังค์
พี่ครับ
ตั้งก่อนเดี๋ยวเข่า
เข่าไม่ค่อยดีเข่าไม่ค่อยดี
ไม่ผมจะเอาภาพมาให้ดูวันอาทิตย์ตั้งแต่เชลซีไปนู่นนี่นั่น
ดีมากดีมาก
meet and greet
อืม
เยี่ยมเยี่ยม
ถวาย นาพระพรในหลวง
เอาลายเซ็นมาด้วยนะ
แต่ฉันผมนะครับมาได้เลยครับ ไม่รู้ว่าชอบเอสเซียงนะครับเนี่ยจริงๆผมชอบคุณเหมือนกันนะ
แสดงว่าสัปดาห์หน้าติดตามได้เพราะว่าโกจะไปเอาภาพของนักเตะเชลซีมาฝากกัน
ได้ ก็จะมีภาพ รวมๆ
เขาจะไปเป็นพิธีกรภาคสนามด้วยไหม
ใช่
ก็ต้องด้วยดิ
อ๋อทำด้วยเลย
ใช่เขาต้องทำหมดต้องทำหมดนะ
ใช่ใช่ก็ผมจะพยายามมาให้เยอะๆ
ดีดีมากดีมาก
จะได้โดนตัด ใช่ไม่นั่งกันเลย
ไม่ต้องนั่งเลย
เจ็บขาเจ็บขาเจ็บขา
ไอ้เย็น
เอาล่ะหมดเวลาแล้วนะคะยัง
ครับ
ฮะ
ไงก็เดี๋ยวติดตามสุดสัปดาห์นี้เชลซีมาเมืองไทยแล้วก็มีภาพมาฝากในช่วงสัปดาห์หน้านะคะ
จ้า
วันนี้เราทุกคนลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
ครับ
สวัสัดีครับ
บ